แต่สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นความสูญเสีย ในเรื่องของการบริการนะคะ ท่านอาจจะเอารายการเหล่านี้นะคะไปตั้งเป็นเป้าหมาย นะคะ ในการยกระดับการให้บริการของท่านก็ได้ เช่น ความสูญเสียในเรื่องของ ความล่าช้าในการให้ข้อมูล นะคะความล่าช้าในการจัดหาสินค้า ความล่าช้าในการให้บริการกับลูกค้า นะคะอันนี้สูญเสียอะไรคะ สูญเสียโอกาส นะคะสูญเสียโอกาส การทำงานความสูญเสียที่2ก็คือ สูญเสียในเรื่องของการทำงานซ้ำซ้อนนะคะเช่น กรอกข้อมูลลูกค้ามากรอกข้อมูลละ นะคะกรอกข้อมูลในการ จะสั่งซื้อนะคะเสร็จแล้วก็พอได้รับบริการละเกิดปัญหากลับมากรอกข้อมูลต้องกรอกชื่อนามสกุลที่อยู่ นู่นนี่นั่นนะคะ ทำงานซ้ำซ้อนอีก นะกรอกซ้ำซ้อนอีกทั้งที่ก็เป็นข้อมูลเดิมนะ เสียเวลาตรงนี้ลูกค้าก็จะเริ่มรู้สึก ไม่ค่อย อาจจะไม่ค่อย happy ละเพราะว่าต้องกรอกข้อมูลหลายครั้งกรอกแล้ว ใส่ข้อมูลผิดนะคะใส่ข้อมูลผิดไป field นึงนะคะก็จะมีประเด็นปัญหาหลายๆอย่างตามมาอีกนะคะหาข้อมูลไม่เจอคีย์ชื่อลูกค้าผิดนะคะ ไหมคะความสูญเสียอันที่2จากการที่ทำงานซ้ำซ้อนนะเราออกแบบได้ไหมคะให้ทำงานครั้งเดียวแล้วสามารถที่จะใช้ได้หลายๆส่วนนะคะหลายๆเหตุการณ์นะคะตรงไหนบ้างที่มันเป็นเรื่องของการต้องใช้ข้อมูลร่วมกันตรงนี้เราอาจจะต้องให้คนที่ใช้ข้อมูลเนาะนะคะอย่างเช่นแผนกอื่นลูกค้ามา ติดต่อเรานะคะเราอยู่เคาน์เตอร์นะคะแล้วเราก็รับบริการลูกค้านะคะ มีรหัสลูกค้าไหมมีเอกสารไหมนะคะ ข้อมูลตรงนี้จะต้องส่งไปหาในส่วนงานไหนเพื่อทำให้งานไม่ต้องทำอะไรซ้ำซ้อนอีกนะคะก็สามารถที่จะ process งานต่อได้เลยนะคะ การบริการที่มีการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น นะคะเช่น ให้ข้อมูลที่ไม่จำเป็น กับลูกค้าตามบริการต่างๆนะคะทำให้ลูกค้าเสียเวลาอ่านไม่เกี่ยวกับลูกค้าเลยการให้บริการเรื่องนั้นแต่มีข้อมูลที่ลูกค้าต้องอ่านเยอะแยะนะคะไม่เกี่ยวเลยกับลูกค้านั้นทำให้ลูกค้าเสียเวลานะคะแล้วก็ได้ข้อมูลที่ไม่จำเป็นกับการให้บริการนะคะหรือเวลาที่เราจะให้บริการเราออกแบบว่าอาจจะหยิบจับของจะต้องไปเอาของในสต็อกของอันไหนที่มันใช้บ่อยนะคะเราก็เอาไปเก็บไว้ในที่มันเก็บ หยิบยากนะคะก็เท่ากับว่าเราเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นนะคะหรืออย่างที่เราเห็นในโรงพยาบาลเนาะบางทีเราพาคนไข้นะคะตัวเราเองเนี่ยต้องไปแผนกนู้นต้องเดินไปแผนกนี้ต้องเดินไปชั้นนู้นไปต้องไปตึกนี้นะคะวุ่นวายไปหมดนะคะนี้ถ้าการออกแบบการเคลื่อนไหว สำหรับงานการบริการเนี่ยให้มันเรียกว่า ไม่ทำอะไรเยอะแยะนะคะซ้อนไปซ้อนมานะคะก็จะทำให้มีไม่สูญเสียในเรื่องของเวลา นะคะและไม่สูญเสียในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างนะคะ อันที่ 4 การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน นะคะเราสื่อสาร กับงานบริการของเราทั้งขั้นตอนนะคะมีขั้นตอน สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมนะคะ อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยเราให้ เรา พอจะทำอะไรได้บ้างเพื่อทำให้ลูกค้านะคะมีความได้ข้อมูลที่ ถูกต้องนะคะชัดเจนนะคะเราอาจจะใช้ นอกจากการเขียนแล้วเราอาจจะต้องใช้คำถามเนาะใช้ทักษะของการนำเสนอถูกไหมคะใช้ทักษะของการสื่อสารใช่ไหมคะ ใช้คำถามนะคะแล้วก็รับฟังนะคะเพื่อจะทำให้การสื่อสารของเราในงานบริการนั้นๆมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันที่ 5เราอาจจะไม่ได้อัปเดตนโยบายคู่มือการปฏิบัติงานของเรานะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ใช้คู่มือเก่าก็อาจจะทำให้เขาปฏิบัติในแบบเก่าซึ่งเกิดเขาเรียกว่าอะไร ไม่ถูกต้องด้วย อาจจะเปลี่ยน การอาจจะไปทำงานผิดคือข้อ 6 เลยก็ได้นะคะเพราะว่าเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติละก็ทำให้คน ผู้ปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานหรือขั้นตอนนะคะ อันที่ 7 ก็คือสูญเสียในการให้บริการในเรื่องอื่นๆนะคะโอเคอันนี้ทั้งหมดก็เขาเรียกว่าเป็นความสูญเสียในการให้บริการ ในงานบริการนะคะท่านคิดว่างานของท่านนะคะที่ท่านให้บริการลูกค้าในปัจจุบันนี้เนี่ย มีการสูญเสียอะไรบ้างในงานบริการของคุณนะคะ ท่านอาจจะ หยิบในประเด็นเหล่านี้นะคะขึ้นมาเพื่อ ตั้งเป็นเป้าหมายนะคะและกำหนดตัวชี้วัดขึ้นมาหรือก็กำหนดมาตรฐานให้กับ การบริการตรงเรื่องนี้นะคะเรื่องของความสูญเสียเนี่ยจะลดความสูญเสียไปในกี่ข้อหรือจะลดความสูญเสียไปในเรื่องอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะทำให้ งานบริการของท่านสามารถยกระดับได้ด้วยนะคะโอเค ท่านลองสำรวจนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ท่านมีการสูญเสียอะไรบ้างในงานบริการของท่านนะคะอาจารย์อยากจะขอให้ท่านโน้ตตรงนี้ก่อนนะคะอาจารย์จะขอให้ท่านเบรกแล้วก็ลองสรุปความรู้ของท่านตรงนี้นิดนึงก่อนนะคะก่อนที่จะไปสไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ สไลด์นี้นะคะอาจารย์มักจะนำมาใช้เวลาที่อาจารย์ทำโครงการใหม่ๆ นะคะ เราออกแบบแล้วนะคะเราทำขั้นตอนนะคะขึ้นมาแล้วนะคะแล้วเราก็ไปปฏิบัตินะคะ โดยมากอาจารย์มักจะเห็นว่าถ้าเป็นโครงการใหม่ๆเนี่ย มัก มันจะไม่สำเร็จตั้งแต่ตอนแรกหรอก นะพอมันไม่สำเร็จตั้งแต่ตอนแรกมันเกิดความรู้สึกยังไงคะ เราก็เบื่อถูกไหมคะ เราก็ไม่รู้ปัญหามันเกิดจากอะไร นะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันนะคะนั้นถึงแม้ว่าเราจะออกแบบขั้นตอนมาแล้วนะคะปฏิบัติตามขั้นตอนแล้วนะคะแต่ผลลัพธ์ มันมักไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะเสมอไป นะเขาบอกว่ายังไงเนี่ย เรา ทำยังไงให้เรามีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านนะคะเคยประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะมาแล้วไม่เรื่องไหนก็เรื่องหนึ่งนะคะซึ่ง โดยทุกเรื่องเท่าที่อาจารย์สังเกตนะคะก็จะอธิบายได้ด้วยรูปนี้นะคะ รูป การบริหารและติดตามงานอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องจะเรียกว่าเป็น continuous improvement นะคะคอนเซปต์อันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นสากลนะคะเราเรียกว่าคอนเซปต์ของวงจรเดมริงนะคะ เรียกว่า PDCA นะคะ P นะคะมาจากคำว่า plan นะคะ planning นะคะกำหนดวางแผนเป้าหมาย นะคะ และกระบวนการต่างๆนะที่เราจะนำมาใช้นะคะในโครงการอันนี้นะคะ ดูนะคะก็ทำงานตามแผนที่เราวางนั่นแหละ นะคะอาจจะมีตารางแผนงานโครงการนะคะเขียนเป็น Gantt chart หรืออะไรก็ได้นะคะซึ่งทำให้ท่านเห็นว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยท่านมีวิธีการดำเนินการอย่างไรถูกไหมคะอะไรจะต้องเสร็จก่อนเสร็จหลังแล้วมันจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ นะคะผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็นอย่างไรผลลัพธ์อันนี้มันจะไปต่อเนื่องกับ ขั้นตอนต่อไปอย่างไร นะคะอันนี้ก็คือเราเอาแผนงานโครงการซึ่งเป็นตารางข้างล่างเนี่ยขึ้นมาปฏิบัตินะคะพอปฏิบัติไปเนี่ยเราก็จะ เห็นว่า ถ้าเราไม่ไปเช็คมันเราไม่ไปตรวจมันเราไม่ไปดูมันเราไม่ได้ไปติดตามมันเราก็จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการงานอันนั้นของเราเช่นการให้บริการของเราก็เป็นไปตามปกติถูกไหมคะแต่ถ้าเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราต้องการจะพัฒนาเนี่ยมีเป็นเรื่องอะไรนะคะแล้วมีขั้นตอนนี้เวลาที่เราสื่อสารให้พนักงานไปทำเนี่ย เขาก็จะไม่ไปทำงานตามโครงการที่เรากำหนดถูกไหมคะเขาก็จะทำงานตามแบบที่เขาทำอยู่เป็นปกตินะคะนั้นมันก็จะต้องมี ช่วงเวลาที่เราจะต้องไป ลองดูไปติดตามนะคะไปดูผลลัพธ์นะคะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ถ้าไปอยู่ที่หน้างานด้วยก็จะทำให้เราเข้าใจบริบทของสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ดีมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาเข้า D นะคะ I K W process ของเราตามปกติเลยนะคะเพื่อจะมาประมวลผล ข้อผิดพลาดเพียงหนึ่งรายการไม่สามารถเป็นตัวแทนของทั้งหมดได้นะคะเราอาจจะต้อง ใช้การพูดคุยนะคะ ในช่วงของการติดตามนะคะว่ามันเป็นอย่างนี้มาจากอะไรนะคะแล้วเราก็บันทึกผลลัพธ์นะคะเสร็จแล้วเราก็ ปรับนะคะใช้ รูปที่เป็นแกลบท่านจำได้ใช่ไหมคะตอนนี้สิ่งที่เราอยากได้ผลลัพธ์แต่ว่ามันไม่ได้มันเกิดจากอะไรปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในนะคะหรือ เกิดจากข้อผิดพลาดตรงนี้มาจากเรื่องของเวลาเรื่องของปริมาณเรื่องของคุณภาพเรื่องของ mindset นะคะอันเนี้ยถ้าเรา ตรวจติดตามแล้วตอนติดตามแล้วแล้วเราบันทึกนะคะเราก็จะสามารถเอามาสังเคราะห์วิเคราะห์แยกแยะนะคะเพื่อจะทำ new action นะคะดำเนินการใหม่นะคะ act ใหม่นะคะ act ปรับปรุงไปนะคะรอบที่1โอเคมีปัญหานี้นะคะเราก็อาจจะใช้วิธีนี้นะคะใช้ปัจจัยนี้นะคะมาช่วยในการที่จะทำให้ ทุกอย่างนะคะดำเนินไปตามแผนนะคะ ทำตามแผนใหม่อีกรอบนึงนะคะและดูซิว่าสิ่งที่เราได้ สร้างกระบวนการใหม่ตรงนั้นไปเนี่ย มันส่งผลดีขึ้นไหมถ้ามันไม่ดีขึ้นอะไรล่ะตรงเนี้ยที่มันเป็นปัจจัยอีกนะคะปัญหาเดิมเลยแต่ว่าปัจจัยใหม่นะคะมันก็จะต้องใช้วิธีการใหม่ action ใหม่นะคะ วนรอบอยู่อย่างนี้ค่ะจนกระทั่งเราเข้าใจมันจริงๆแล้วว่ามันเกิดจากอะไรงั้นตรงนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นนะคะ ตอบ objective มากขึ้นนะคะเราก็ไปทำในขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นขั้นตอน B ขั้นตอน C นะคะขั้นตอน D นะคะซึ่งอันเนี้ย ถ้าเรา ทำมันเป็นโครงการนะคะและก็บริหารมันโดยใช้กระบวนการ PDCA ตรงนี้นะคะอาจารย์คิดว่าท่านก็จะสนุกนะคะกับการที่เรียกว่า continuous improvement ทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งแกลบมัน หายไป โอเคท่านพอเห็นภาพนะคะ เดี๋ยวท่านจะไปลองใช้ PDCA กับงานของท่านในเรื่องอะไรอาจารย์อยากให้ท่านคิดเป็นกระบวนการนะคะคิดเป็น process นะคะเริ่มต้นจากการที่ท่านตั้งเป้าหมายนะคะ เอา หัวข้อเรื่องอะไรที่ท่านอยากจะ พัฒนานะคะหรืออยากจะยกระดับนะคะจะเป็นเรื่องใหม่ก็ได้นะคะหรือจะเป็นเรื่องเก่าและต้องการทำให้มันเข้มข้นขึ้นนะคะเช่นเวลาควรจะน้อยลงการให้บริการควรจะใช้เวลาน้อยลงเพื่อที่ว่า เราจะได้มีเวลาไปทำเรื่องอื่นนะคะตรงนี้เอามาตั้งเป็นตัวเป้าหมายที่เราจะพัฒนานะคะยกระดับการบริการของเราตรงนี้หรือจะเอาความสูญเสียก็ได้ความสูญเสีย7ประการตรงนั้นนะคะสักหัวข้อหนึ่งขึ้นมาใช้นะคะเป็นตัวที่ทำให้เราเขียนโครงการนะคะวางแผนงานออกมานะคะลองไปปฏิบัติ แล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะไปเช็คไปตรวจสอบไปดูแล้วก็บันทึกนะคะบันทึกมาเป็นข้อมูลประมวลผลนะคะด้วย การใช้เครื่องมือต่างๆตรงนั้นนะคะแล้วก็กำหนดกลยุทธ์ใหม่กำหนดวิธีการใหม่นะคะหรือยังจะใช้แบบเดิมแต่ว่าปรับ องค์ประกอบอื่นเพิ่มเข้ามานะคะอันนี้ก็ท่านก็จะทำให้ท่านเข้าใจนะคะในการพัฒนาการยกระดับของท่านมากขึ้นโมเดลนี้นะคะก็เป็นโมเดลสากลนะคะ อาจารย์เชื่อว่าท่านทำแล้วล่ะแต่ท่านอาจจะไม่ได้เรียกมันนะคะ แต่ ประเด็นสำคัญก็คือว่าท่านต้องอยู่กับมันนานพอนะคะที่จะทำให้ท่านเห็นการเปลี่ยนแปลง นะคะ ท่านเข้าใจองค์ประกอบนี้แล้วนะคะอาจารย์ก็ จะสรุปในเรื่องของ การวางแผนการบริหารงานที่มีประสิทธิผลในการทำให้การบริการของท่านนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ก็ กำหนดจุดหมายปลายทางนะคะของท่านว่าท่านต้องการที่จะพัฒนาอะไรยกระดับอะไรนะคะ เป้าหมายของท่านคืออะไรนะคะเขียนเส้นทางนะคะก็คือแผนงานนั่นแหละขั้นตอนต่างๆกระบวนการงานใหม่ๆของท่านนะคะที่ท่าน อยากจะพัฒนาตรงนี้นะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางนะคะก็คือวิธีปฏิบัติงานเลยใครต้องเป็นคนไปทำจะไปทำเมื่อไหร่จะไปทำอย่างไรนะคะจะไปทำด้วยอะไรนะคะ พร้อมรับมือกับปัญหาและอุปสรรคนะคะมี อะไรบ้างนะคะที่จะทำให้ สิ่งที่ท่านคิดไม่สำเร็จ นะคะหรือมีปัญหา อะไรที่ ทำให้ท่าน ไม่สำเร็จนะมีปัจจัยอะไรบ้างนะคะ ท่านอาจจะต้องเอามันมาคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็ คิดสร้างสรรค์นะถึงวิธีการใหม่ๆนะคะว่า สามารถที่จะทำอะไรกับปัญหาอุปสรรคอันนี้เพื่อจะก้าวข้ามมันให้ไป สู่จุดหมายหรือว่า ได้ผลลัพธ์อย่างที่ท่านต้องการนะคะปรับเปลี่ยนเส้นทางที่เหมาะสมนะคะก็คือ คิด นะคะวิธีการใหม่ๆนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าคิดกลยุทธ์โดยที่เราต้องไปโฟกัสกับเป้าหมายนะคะถ้าเราโฟกัสกับปัญหาเป็นไงคะเราจะรู้สึกว่าเราอาจจะรู้สึกท้อนะคะกับปัญหานั้นนะคะหรือว่ากับงานนั้นนะคะหรือการโครงการนั้นนะคะแต่ปัญหาก็เป็นแค่เรื่องที่มันเข้ามาเป็นเหตุการณ์เนาะเป็นอีเวนต์นะคะที่เข้ามาหากท่านใช้สมองส่วนคิดนะคะแทนการท้อนะคะ คิดสร้างสรรค์นะคะคิดวิเคราะห์นะคะ คิดหาทางเลือกใหม่ๆอะไรก็ได้ที่ท่านคิดว่ามันจะสามารถทำให้ ก้าวข้ามอุปสรรคหรือว่าปัญหานี้ไปได้นะคะท่านลองคิดขึ้นมาก่อนนะคะแล้วท่านค่อยๆเอาเงื่อนไขต่างๆขึ้นมา กำหนดเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ของท่านในการที่จะก้าวข้ามตรงนั้นนะคะเราเรียกว่าท่านต้องมีหลายเส้นทางเพื่อจะไปเป้าหมายไปสู่เป้าหมายนั้นอันนั้นนะคะ โอเคท่านใช้ความรับผิดชอบของท่านนะคะในการบริการตรงนั้นเนี่ยเพื่อทำให้โครงการของท่านบรรลุเป้าหมาย นะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นหลักในการบริหารแผนงาน ให้มีประสิทธิภาพโดยทั่วๆไปนะคะโดย อาจารย์จะย้ำอยู่เสมอนะคะจะเน้นอยู่เสมอว่าอยากให้ท่าน กำหนด จุดหมายปลายทางก่อนก็คือกับวัตถุประสงค์ผลลัพธ์หรือว่าเป้าหมายอะไรก็ได้เพราะถ้าท่านไม่กำหนดว่าท่านจะทำอะไร ท่านจะทำด้วยวิธีการเดิมๆ นะคะโดยธรรมชาติมนุษย์ก็คือจะใช้วิธีการเดิมๆพอวิธีการเดิมๆไม่ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราคะ เราก็จะรู้สึกเห็นไหมเราจะใช้คำว่าเราจะรู้สึกเบื่อเซ็งท้อ นะคะทำให้เราก็ไม่อยากก็เป็นหลุมพรางทางความคิดของเราอีกนะคะ โอเค งั้นอยากให้ท่านลองสรุปนะคะเนื้อหาใน part นี้นิดนึงนะคะว่าเดี๋ยวท่านจะไปยกระดับการบริการของท่านนะคะ ในเรื่องอะไรนะคะวัตถุประสงค์ตรงนี้นะคะเป้าหมาย ต้องการปรับปรุงด้านใดปริมาณหรือคุณภาพนะคะสารสนเทศล่ะที่เกี่ยวข้อง นะที่จะนำมาใช้ในการ กับกระบวนการนะคะตรงนี้นะคะ ทักษะที่คุณจะนำมาใช้ท่านคงไม่ลืมใช่ไหมคะวันนี้เราเรียนกันมาค่อนข้างเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทักษะที่จะมาช่วยในการปรับปรุงนะคะทั้งหมดนี้ถ้าหากท่านนำมาผสมผสานกันอาจารย์เชื่อว่าท่านจะสามารถยกระดับการบริการของท่านได้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะและสุดท้าย ต้องไม่ลืมเขียนขั้นตอนการดำเนินงานของท่านออกมาเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะต้องใช้ในการสื่อสารถูกไหมคะท่านจะต้องใช้ในการสื่อสาร กับ หน่วยงานอื่นหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อทำให้งานของท่านบรรลุผลสำเร็จ ค่ะเชิญค่ะท่านลองสรุปความรู้ความเข้าใจของท่านนะคะเกี่ยวกับงานบริการทั้งหมดของท่านในวันนี้นิดนึงนะคะโดยใช้สไลด์อันนี้เชิญค่ะ